สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชแถลงนะครับประกาศการจัดสรรงบประมาณฉุกเฉินเพิ่มอีก หกหมื่นห้าพัน ล้านยูโรหรือว่าราวๆ สองจุดสามหก ล้านล้านบาทเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนและก็ภาคธุรกิจของเยอรมนีนะครับในการที่จะรับมือและก็ฝ่าฟันกับวิกฤตราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งทำให้เยอรมนีใช้งบประมาณเพื่อการนี้ไปแล้วกว่า หนึ่งแสน ล้านยูโรหรือว่าราว สามจุดหกสี่ ล้านล้านบาทนับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ สำหรับมาตรการการช่วยเหลือรวมถึงการขยายขอบเขตของมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือด้านพลังงานครั้งเดียวครอบคลุมกลุ่มคนวัยเกษียณซึ่งรับเบี้ยบำนาญและนักศึกษาในราคา สามร้อย ยูโรราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ สองร้อย ยูโร ราวๆเนี่ยนะครับ เจ็ดพันสามร้อย บาทตามลำดับหลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการช่วยเหลือพนักงานบริษัทและลูกจ้างสถานประกอบการในอัตรา สามร้อย ยูโรเช่นเดียวกัน ขณะที่ผู้ประกอบการซึ่งใช้พลังงานในระดับสูงประมาณสัก เก้าพัน แห่งจะได้รับการยกเว้นภาษีที่เกี่ยวข้องรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านยูโรหรือว่าราวๆเนี่ยครับ หกหมื่นสองพัน ล้านบาทนอกจากนี้รัฐบาลนั้นก็เตรียมเก็บภาษีลาภลอยเพิ่มเติมโดยคำนวณจากผลกำไรของบริษัทพลังงานแล้วจะนำรายได้ส่วนนี้มาบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประชาชนอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้โอลาฟโชยืนยันนะครับว่าเยอรมนีต้องผ่านพ้นฤดูหนาวนี้ไปให้ได้และรัฐบาลมีมาตรการรับมือหากเกิดกรณีรัสเซียนั้นตัดก๊าซอย่างไม่มีกำหนดไปจนถึงเดือนธันวาคมขณะเดียวกันผู้นำเยอรมนีนั้นประณามรัฐบาลรัสเซียของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินคือต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ราคาเชื้อเพลิงในประเทศแพงขึ้นและรัสเซียไม่ถือเป็นหุ้นส่วนด้านพลังงานที่เชื่อถือได้อีกต่อไปความเคลื่อนไหวดังกล่าวของเยอรมนีนั้นซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเกิดขึ้นหลังจากบริษัทก๊าซพรอมผู้ประกอบการด้านก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลกและเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจของรัสเซียประกาศเนี่ยครับยังไม่สามารถระบุช่วงเวลาได้ว่าการส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันซึ่งเป็นท่อส่งก๊าซหลักระหว่างรัสเซียกับยุโรปนั้นเนี่ยจะกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งเมื่อใดหลังครบกำหนดซ่อมบำรุงรอบล่าสุดก็คือเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะกลับมาจ่ายก๊าซให้กับทางด้านประเทศต่างๆในยุโรปได้นะครับเรื่องนี้ก็เลยทำให้ทางด้าน ในส่วนของเยอรมนีนั้นจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณเนี่ยครับเพื่ออุดหนุนภาคพลังงานอีกจำนวนหนึ่งรวมถึงการออกมากล่าวหาทางด้านผู้นำของรัสเซียนะครับจากทางด้านผู้นำเยอรมนีว่าพวกเขานั้นเนี่ยครับเป็นผู้ที่ทำให้ปัญหาพลังงานเกิดขึ้นเนี่ยครับทั่วไปทั้งทวีปยุโรปนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นติดตามเรื่องราวข่าวสารหรือว่าสนใจเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ